เพื่อนๆเมื่อจะพาไปหา
กุ้ง
กุ้ง
ปูปลา
ปลา
ในลำธารน้ำตกนี้ใช่ไหม
ใช่
พร้อมยัง
ใช่พร้อม
โอเคมีจริงเหรอ แต่น้องโปรดเขาอยู่ไหนอะ น้องโปรดเขาอยู่นู้นเหรอ น้องโปรดหาฝั่งนี้เหรอ นี่ไงน้องโปรดปลาพวงเต็มเลย จับได้ไหมนี่ไง อันนั้นอ๋ออุปกรณ์นั้นไว้จับกุ้งใช่ไหมน้องโปรด จับเจอแล้วเรียกด้วยนะ โอเคน้องโปรดอยู่กับแม่นะครับจับอยู่ฝั่งนี้นะ เราจะต้องเปิดหิน ค่อยๆพี่ปื้มอย่า
ค่อยๆวาง
ค่อยๆเปิดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เห็นได้ไหม
เจออะไรไหม
อุ้ย
เฮ้ยนี่ ปูปูปูเจอเลย
โอ้
ไปไหนแล้วนี่นั่นไงเอ้ยเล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 ย ยกยกยกขึ้นยกขึ้น เอ้า
ไหนอะ หายไปไหนเลย
หายไปไหนเลย พี่ปื้มกดใส่ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้จะ
อยู่นี่ป่ะ ช้อนขึ้นดิ
ถูกไหม
นี่ตัวเล็กตัวเล็กปูตัวเล็ก
ไหนไหนไหน
ไปไหนแล้ว นี่นี่เดินอยู่นี่เดินอยู่นี่
จับมาจับมา
เออ เข้าสิ
ไหนไหน เจอยัง
อยู่ในใต้นี้แหละ ยังมองไม่เห็นมองไม่เห็นปูตัวใหญ่หายเลยปูตัวใหญ่หายทุกคน
อะไรอะไร
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วปูตัวแรก นี่ปูจิ๋ว
เดี๋ยวพี่พูดไปค่ะ
ไปปื้มไว้ไหนครับ
มาไปใส่
ไว้ในสระน้ำส่วนตัวเหรอ
ใช่
โอเค นี่นี่เห็นยัง
เห็นแล้ว
ดักรอเลยเฮ้ยสองตัว
สองเหรอ
สองตัวสองตัวสองตัว
อ้าว
ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อนเลยเอ้านี่ <laughs> อีกตัวหนึ่งไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะ โอ้โหไปนี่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 เอ้านี่ <laughs> สองตัวใหญ่ๆเลยนะใส่น้ำไว้ด้วยนะ
สองตัว
เราจับเพื่อการศึกษานะแต่เราจะปล่อยเหมือนกันใช่ไหม เราจะปล่อยตอนหลังนะใส่น้ำไว้หน่อยพี่ปื้ม นี่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าปูหินนะครับทุกคน หุย หุย พี่ปื้มใต้นี้ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งนี่ปูตัวเล็กไม่เอา เดี๋ยวต้องวางแผนดีๆ ถ้าเราเปิดทางนี้มันต้องวิ่งออกทางนู้น พี่ปื้มดักไว้ดีๆดักไว้ช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้โอเค เพื่อนๆดูพร้อมกันนะครับตัวอะไร หุย
โอ้ย
หุยหุยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปิง
ปลาไหลเหรอ
เฮ้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่
ไหนอยู่ก้อนนั้นเหรอ มันอยู่ก้อนนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ้าว เออกุ้งตัวใหญ่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อยู่แถวๆนี้แหละนี่อะไรวิ่งเข้ามานี่แล้ว ดักอยู่ใต้หินก้อนนั้น พ่อยกนะ
แล้วก็
น่าจะปูแล้วปู
ว้าวเอาได้ยังไง เอา
ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวพี่ปื้มตัดท่าอะไรเนี่ย
ก็พี่ปุ้มดักหน้ามันแล้วก็พี่ปุ้มช้อนมาฝั่งนี้
ทุกคน ตอนนี้แม่เห็นเป็ดลอยมา น้องโปรดจับปลาไม่ได้ใช่ไหม ลงมาเลย ลงมาจับเป็ดแทนโอ้เป็ดเขาพาลูกเขาไปไหนอะโปรด อ้าวจับได้แล้วเหรอ เป็ดมายังไงนะ เป็ดเหลืองอะมีลูกมาด้วย3 ตัว โอ้โห สุดน่ารักเลย แม่เป็ดพาลูกเป็ดมาเล่นน้ำด้วยเหรอลูก กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ว้าว เป็ดน่ารักมากๆเลย เอาเป็ดจมน้ำเป็ดจมน้ำเป็ดจมน้ำไปแล้วทุกคน เป็ดจมน้ำไปแล้วทุกคน น้องโปรดช่วยเป็ดด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ไหนน้องโปรดเจอเป็ดที่ไหน
เจอเป็ดอะ
เฮ้ย จริงด้วยน้องโปรดเจอเป็ด2 ตัวทุกคน
ไม่ใช่4 ตัวมีแม่
โอ้พ่อแม่ลูกเลยเหรอ โอ้เป็นแก๊งเลยน้องโปรดเจอตรงไหนอ่ะ
เจอตรงไหนลูก เจอมันลอยมาจากแถวนู้นน้ำตกตรงนู้น
เหรอ พ่อแม่ลูกเลยอ่ะน้องโปรด
มาเล่นน้ำแล้ว
โอ้ น้องโปรดเจอเป็ดนะพี่เปิ้มทำเป็ดหายครับทุกคน
พี่ไม่ได้ปลาตายอีกแล้ว
ลองปล่อยแม่เป็ดมาจากฝั่งนู้นใหม่ครับแม่เราจะได้รู้ว่าเป็ดมายังไงเราจะได้หาลูกเป็ดถูกนะ
ลูกเป็ดหายตัวหนึ่งนะทุกคน
ลูกเป็ดหายนะพี่ปื้มไปปล่อยจากฝั่งนู้น จริงเหรอ
ปลาทราย
ปลาทราย
ปลาทรายมันท่าทางไง
เป็นยังไงอะครับ
นี่ไงปลาทราย
อ๋อ เอาแม่ลองปล่อยมาครับ ลองดูครับลูกเป็ดหายไปไหนนะ อุ้ยมันก็มานี่
ไม่ ตัวมันไปทางนู้นแล้วแหละ
นี่มันมานี่นะลูกเป็ดเย้ นี่มันอยู่ตรงนี้พี่เปิ้มจับไป นี่ตัวหนึ่ง นี่มันเข้าไปซอกนี้แน่เลยนี่
ไอ้ตัวนึงอ่ะ
นี่แหละ
นั่นแหละ
มันเข้าไปซอกใต้นี้หรือเปล่า
น่าจะเข้าซอก
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา เอ้ยโน่นโน่นโน่น มีเป็ดแม่เป็ดมาแล้วแม่เป็ดนำมาแล้วว้ายใครรับหน่อยแล้วน้องโปรดรับได้ไหม
ไม่ได้
กระโปรงรับหน่อยเร็ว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 แม่เป็ดจะตกแล้วโอ้ย อ้าวลูกเป็ดอีก2ตัว เฮ้ยลูกเป็ดไม่ยอมมาลูกเป็ดตัวที่หนึ่ง ลูกเป็ดตัวที่หนึ่งไม่มา
เฮ้ย
ลูกเป็ดตัวที่หนึ่งไม่ยอมมา
เอามาเลย
กระโปรงรออยู่ เฮ้ยเป็ดตัวที่หนึ่งมาแล้วเป็ดตัวที่หนึ่งมาแล้ว เราจำลอง ลูกเป็ดที่หายไปนะเขามาทางไหนได้ไหมน้องปอนเฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ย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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเลยได้แล้วนี่แหละแสดงว่าล่วงหายไปในนี้แน่เลยลูกเป็ดอ่ะ
ไม่
น้องเป็ดเขาจมน้ำหรือเปล่า
มันมีน้ำหนัก
ใช่มันมีสามารถจมน้ำได้ถ้าน้ำเข้าเขาอ่ะ แต่พ่อลองเดินไปหาอยู่ฝั่งนู้นดูนะเผื่อจะเจอนะ
เอาลูกเขาไปได้เลย
โอ้โหนี่เจอเครื่องร่อนหินด้วย <laughs> น้องโปเจอไหม
ไม่เจอนะเจอนั่นกินมาตัวนึง
พี่เพิ่งปล่อยมาอีกตัวเขาเหรอแม่เป็ดเหรอนะแม่เป็ดยังจะจมเลยอ่ะ นั่นน่ะดูดิ แม่เป็ดยังจะไม่รอดเลยอ่ะ เนี่ยมาแล้ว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 แล้ว ตักได้พอดีเลย พี่เปิ้มครับวันนี้เรายอมแพ้ไหมครับจับปลาไม่ได้ใช่ไหมกุ้งก็หลุดมือหายไปด้วยใช่เปล่า กุ้งจริงๆมีใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับใหญ่ประมาณเท่าปูนี่นะครับกุ้งภูเขาจะมีกล้ามที่ใหญ่ด้วยนะเนาะ พี่ปื้มเดี๋ยววันหลังเฮ้ยเดี๋ยวมี EP 2ดีกว่าเนาะ EP 2เราจะให้พี่กุญแจพี่เจกันมาช่วยจับด้วยนะโอเคไหม เพราะเขาอยู่แถวๆนี้เขาจะช่วยเราจับได้เนาะ โอเคอย่างนี้งั้นเราปล่อยปูก่อนดีกว่า
โอเค
ไป
ปูโถตัวเลยพี่ปื้ม
ปูหลายตัวเลยให้น้องโปรดลองจับไหมอย่าปล่อยอย่างนี้ปล่อยในน้ำดิปูเขาอยู่ในน้ำอ่ะ นี่พี่ปื้มปล่อยปูแล้วนะปูก็ค่อยเดินลงมาแล้ว โอเคลงน้ำหมดแล้วโอเค
เขาซอกนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดินออกได้โอเคครับเดี๋ยว EP 2เราจะมาตามหาปลาช่อนภูเขากันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ